Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มปุ้ยนะคะก็มาอัปเดตหน้าอกนะคะ แก้ไขไปแล้วครบหนึ่งเดือนค่ะ กับที่นี่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเอเซีย เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะ เราเห็นแก่ของฟรีเนาะแล้วก็ไปทำอ่ะรีวิวหน้าอกที่คลินิกแห่งหนึ่ง เหมือนฝึกมือเป็นคุณหมอที่ฝึกมือแล้วก็ยังผ่าตัดอาจจะยังไม่ค่อยมีทักษะเท่าไหร่นะคะทำให้เกิดการวางซิลิโคนที่ผิดชั้นกล้ามเนื้อ แล้วก็เกิดการอักเสบทำให้เกิดผังผืดขึ้น แล้วมันก็รัดตัวขึ้นมานะคะ ก็ทำให้ซิลิโคนเนี่ยพลิกกลับด้านก็คือเขาผ่าผิดเป็นสองชั้น จริงๆมันควรมีชั้นเดียว แต่มันกลายมาเป็นสองชั้น แล้วมันก็ทำให้ซิลิโคนของเราเนี่ยกลับด้านค่ะมันก็ทำให้หน้าอกของเราเนี่ยมันห่างมากห่างแบบเป็นอย่างนี้เลยอะทุกคนคือใส่เสื้อผ้าแล้วแบบน้องชี้ออกไปอีกข้างนึงอีกข้างนึงอยู่อย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือคุณหมอจัดให้แล้วนี่อกชิดยิ่งกว่าอะไร
ชีวิตดีขึ้นมากค่ะทุกคน ตอนนี้แค่แปะจุกก็คือจบ ใส่ชุดอะไรก็สวยเลิศ ล่าสุดนะคะไปถ่ายทริปมาตากล้องเขาก็ชมว่า อุ้ยหน้าอกใหม่สวยมาก ทรงสวย ชิดดูแบบเป็นธรรมชาติดูแบบไม่โป๊ไม่เป็นบล็อกนะคะ อันนี้คือการันตีโดยช่างภาพหลายสิบท่าน
สำหรับใครที่อยากจะเสริมหน้าอกหรือว่าแก้ไขหน้าอกต่างๆเนาะ ใครที่ยังมีความรู้สึกว่าไม่กล้าหรือกลัวที่มันจะเจ็บเหมือนรถสิบล้อทับอย่างนี้ ไม่จริงค่ะเทคโนโลยีตอนนี้เขาไปไกลแล้ว คุณหมอเก่งมากๆ ก็คือวันเดียวนี่ลุกขึ้นมาใช้ชีวิตตัวเอง ใช้ชีวิตได้ตามปกติ กินข้าวอร่อยแซ่บมาก ก็คือสามวันมาทำงานแล้ว มันไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะทุกคน อยากให้ลองเปิดใจดูและต้องเป็นที่นี่นะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณหมอเก่ง เป็นตัวเองให้สุดต้องโรงพยาบาลเอเซีย